ครับวันนี้เราจะมา test Power Amp รุ่น สี่ Channel นะครับ อันนี้ หกร้อย คูณ สี่ นะครับ เราจะใช้ Channel A กับ B เนี่ยนะครับ ขับเบสข้างละดอกนะครับ แล้วก็ Channel C อ่า Channel C ขับแหลมนะครับ แล้วก็ Channel D ขับเสียงกลางนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ เทสก่อนส่งนะครับ อันนี้เสียงกลางนะครับ นี่เสียงแหลม ตัว Channel D นี้ใช้ขับเสียงกลาง C ขับแหลมนะครับ อันนี้ขับเบส
เว้าให้ฟังแหน่ น้องมันแพ้หรือชนะ กับการยื้อเอาเวลาให้อ้ายมาเคียง ยังเป็นโตจริง หรือเป็นเพียงโตเลียง ใจอ้ายอยู่ข้างเตียงของไผ เจ็บปวดปานตาย อธิบายให้ฟังแหน่ คันบ่ฮักบ่แค่ก็หยุดทำร้าย บ่อยากใช้แฟน ร่วมกับคนของอาย เอาใจอายคืนไป ถ้ายังโลเล บ่แม่นบุฟเฟ่ ให้ไผเลือกตัก ถ้าอายมันบ่ฮัก ก็ถอย บ่แม่นขอทาน บ่ต้องการเศษใจ ข้าโลดให้ตาย คันสิให้เป็น โลก ถ้าคิดว่ามันแท้ ยังสิลอกสิลอยก็ให้สอง เอาเสียใจอายคืน เว้าให้ฟังแหน่ น้องของแท้หรือของเทียม
อันนี้แท่นเดียวจบนะครับ ตัวนี้สำหรับ ท่านที่อยากจะใช้แท่นเดียวนะครับ แต่ว่า ขับได้ทั้งเบสกลางแหลมนะครับ นี้ เดี๋ยว การรีวิวอะไรต่างๆเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ
บ่แม่นบุฟเฟ่ต์ให้ไผเลือกตัก ถ้าอายนั้นบ่ฮัก ก็ถอย บ่แม่นขอทาน